สวัสดีครับวันนี้ จะมารีวิวนะครับ Direct Coil นะครับคอยล์หัวเทียนนะครับ มีมากมายหลายรุ่นนะครับราคาย่อมเยานะครับราคาไม่แพงครับ สนใจก็ทักมาดูได้นะครับ แล้ว ก็มีนะครับซูซูกิสวีฟนะครับซูซูกิสวีฟของแท้นะครับของแท้ถอดนะครับ แล้วก็นิสสันมาสด้า2นะครับมาสด้า2นะครับสภาพรับประกันทุกตัวนะครับ แล้วก็มีอามิล่านิสสันมาร์ชนะครับ ก็ นิสสันมาร์ชฮอนด้าแจ๊สนะครับฮอนด้าแจ๊สนะครับ ฮอนด้าแจ๊ส มี Honda Dimension Civic 2000 นะครับปี 2000 นะครับ นี่นะครับ ภาพรับประกันนะครับ อันนี้ก็นิสสันนีโอนะครับของแท้นะครับเนี่ยนิสสันนีโอซุปเปอร์นีโอนะครับ แล้วก็มี วีโก้เบนซินนะครับวีโก้เบนซิน คอมพิวเตอร์เครื่องเบนซินนะครับเครื่องเบนซิน อันนี้ Honda CRV นะครับ K20 นะครับตัว K20 เครื่อง K20 นะครับตัวนี้ แล้วก็ Toyota Vios นะครับยอดนิยมนะครับขายดีนะครับตัวนี้ Vios นะครับรถเยอะนะครับ แล้วก็ตอนนี้ Toyota Altis นะครับ Altis ของแท้นะครับ งานของแท้นะครับ สภาพรับประกันทุกตัวนะครับ ก็มีอยู่หลายตัวนะครับแต่ยังไม่ได้รีวิวนะครับอันนี้ก็รีวิวให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับว่ามีรุ่นไหนรุ่นไหนบ้าง เพื่อนๆสนใจรุ่นไหนก็ลองทักทายมาดูครับ ราคาก็สอบถามดูได้ครับ แต่ละรุ่นราคาไม่เหมือนกันนะครับ นะฮะหลายคนครับ ก็ลองทักทายมาดูครับ เดี๋ยว ID Line เดี๋ยวผมติดไว้ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆสนใจก็ทักมาดูครับขอบคุณครับ